เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจเต็นท์รถบ้านน้องปายทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับเซลล์มะนาวนะคะ นาวมาอยู่กับคันนี้เลย คันนี้เลยค่ะนะต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ ใครอยากได้รถเป็นของขวัญวันปีใหม่อยากซื้อให้ครอบครัวนะคะ อยากซื้อไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ นี่เลยแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Hyundai H1 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 รุ่น deluxe คันนี้นะคะ สวยมากสภาพดีมากนะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะ เป็นรถปี 2016 ใครที่กำลังมองหาและอยากได้รถครอบครัวแบบนี้นะคะ สามารถฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ภายในก็จะมีเบาะหนังนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ดูกันเลยค่ะนะคะ เจ้าของใช้นะคะ บอกเลยว่าดูแลอย่างดีนะคะ เจ้าของใช้ดูแลอย่างดีนะคะ นี่นะ มีจอหน้าแล้วนะคะ มีจอกลางตรงนี้แล้วนะคะ แอร์นะคะ คือเราสามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลย ปรับได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ และบอกเลยว่าวันนี้ที่นาวเอามารีวิวนะคะ ที่เซลล์มะนาวเอามารีวิวให้ชมนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอให้ราคาพิเศษด้วยนะคะ มีคันนี้คันเดียวนะคะ ฝากเบอร์ไว้ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ที่สำคัญคือฟรีดาวน์นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาหาเราได้เลยนะคะ ค่ะ เปิดให้ดูด้านหลัง Hyundai H1 นะคะมาพร้อมกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ รุ่น deluxe แบบนี้นะคะ นี่เลย พับได้นะคะ สามารถบรรทุกของวางของอะไรได้เลยนะคะ และบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆ นั่งสบายมากนะคะ ใครที่มีผู้ใหญ่ ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะคะ คันเดียวจบนะคะ คันเดียวจบเลยนะคะ สวยมาก นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านนี้ค่ะ เปิดมาแล้ว นะคะ ภายในเบาะหนังทั้งหมดนะคะ เบาะหนังทั้งหมดมีจอกลาง มีจอบนให้เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ สภาพดีมาก อันนี้คือรถสภาพที่เพิ่งเข้า รถเพิ่งเข้า เรายังไม่ได้เก็บงานเลย เรายังไม่ได้เก็บงาน เก็บรายละเอียดอะไรทั้งนั้น เรามาแบบว่าเร็วๆให้ลูกค้าดูเลยว่ารถเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยสภาพนี้รถที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยสวยแบบนี้ เรารับประกันอะไรบ้าง ไม่มีชนหนักค่ะ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ ทวนอีกหนึ่งครั้ง คันนี้ Hyundai H1 นะคะ รุ่น deluxe นะคะ คันนี้ปี 2016 นะคะ คันนี้สามารถฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ราคานะคะจาก 899,000 วันนี้คันนี้ขายแค่ 879,000 บาทค่ะ 879,000 บาท สามารถฟรีดาวน์ได้เลย ตกผ่อนงวดละ 15,000 บาทเท่านั้น โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ สนใจฝากชื่อฝากเบอร์โทรไว้ได้เลย หรือติดต่อเซลล์มะนาวได้เลยโดยตรงนะคะ เบอร์โทรนาว 065 7711999 นะคะ หรือกดลิงก์ไลน์ส่วนตัวได้เลย จัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจอง ฟรีค่าจัด ฟรีค่าทำสัญญานะคะ ต่างจังหวัดออกรถกับเราได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ